ต่อจากนี้ไป จะได้นำพาท่านทั้งหลาย มานั่งฝึกสมาธิอานาปานสติ ตามคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราหาห้องที่มันสงบ ไม่มีใครมารบกวนเรา ต่อจากนั้นนะ ให้เราเนี่ย นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าและตอนนี้ให้เราตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าพร้อมกันดังนี้ การปฏิบัติอานาปานสติกรรมฐานเนี่ยมันต้องมีครูบาอาจารย์ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติไปไม่รอด หรือเรียกว่าวิปัสสนาตกน้ำนั่นเอง ให้เราตั้งนะโมสามจบว่าดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังกัมมฐานังปฏิฐามิธัมมังกัมมฐานังปฏิฐามิสังฆังกัมมฐานังปฏิฐามิ ว่าดังนี้ ข้าพเจ้า ขอระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าคือคำสอนพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอระลึกถึงมารดาบิดาและครูบาอาจารย์ขอระลึกถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงปู่โตพรหมรังสี หลวงปู่โลกเทพอุดร บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะได้ประพฤติ พรหมจรรย์คือปฏิบัติกรรมฐาน ขอให้เกิดคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเกิดขึ้นที่สันดานของข้าพเจ้า ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาเป็นดวงแก้วจงมาอยู่ในใจข้าพเจ้าขอให้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากความทุกข์และรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมคือมรรคผลนิพพานด้วยเถิดสาธุ ต่อจากนั้นให้เรา กราบทั้งหมด5ครั้ง กราบ5ครั้งก็คือเรากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มารดาบิดาครูบาอาจารย์ของเราก่อน ต่อจากนั้นให้เรานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆโดยที่เราไม่ต้องนั่งตัวเกรงเอาแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด หลับตาลงเบาๆหลับตาอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ไปบีบเปลือกตาให้หลับ หายใจก็หายใจอย่างเป็นธรรมชาติ คือการพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก หรือจะภาวนาหายใจเข้าพุทออกโธก็ได้ แต่เราไม่ต้องไปบีบบังคับลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกสั้น ให้เรารู้แจ้งชัดว่าสั้น ลมหายใจเข้าออกยาวให้รู้แจ้งชัดว่ายาว ขณะที่เรานั่งไปแล้วหูได้ยินเสียงให้มีสติรับรู้ว่าหูได้ยินเสียง มันได้ยินเสียงก็รับรู้แบบเฉยๆ วิญญาณไปตั้งอาศัยที่เสียงที่ได้ยิน นักปฏิบัติธรรมใหม่มักจะเป็น เวลานั่งไปแล้วเกิดถีนมิทธะอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น ทำยังไงให้ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก มันเป็นเรื่องธรรมดาให้เรามีสติรับรู้ทัน การเจริญอานาปานสติเนี่ยมันประกอบไปด้วยสติปัฏฐานสี่อยู่แล้ว นักปฏิบัติธรรมจะต้องมีอิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจยินดีในการปฏิบัติธรรม ปรารถนาให้การปฏิบัติธรรมประสบความสำเร็จ วิริยะคือความเพียรความภาคเพียรในการปฏิบัติ ปรารถนาให้การปฏิบัติธรรมนั้นออกมาดี มีมานะอดทนยังไม่ย่อท้อ จิตตะ ฝักใฝ่จดจ่ออยู่กับการปฏิบัติ วิมังสาแก้ไขการปฏิบัติให้ออกมาดี การปฏิบัติธรรมถึงเจริญก้าวหน้า ให้เรานึกถึง ฐานจิตของเรา เรานั่งไปสักพักหนึ่ง หน้าผากก็ได้ หัวใจก็ได้ กลางท้องก็ได้ ให้เรามองเห็นนึกสภาพของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นดวงแก้วนั้นมาอยู่กลางท้องของเรา ขณะที่เรานั่งไปแล้วเรารู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น มันเป็นกิเลสความทุกข์ความเศร้าหมองอย่างหนึ่งนะ มันไม่มียินดีปราโมทย์ในกุศลกรรม ให้เรามีสติรู้แจ้งชัด เวลาเรานั่งไปสักพักหนึ่ง มันก็จะเกิดอาการปวดเนื้อตามตัว ปวดหลังบ้าง ปวดเอวบ้าง ปวดคอบ้าง มันเป็นสภาพที่มันทนสภาพเดิมไม่ได้ มันไม่อาจที่จะทนสภาพเดิมได้เลย เราไม่อาจที่จะสั่งให้มันดับไปได้ก็เพราะว่ามันเป็นนามสมมุตินั่นเองอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ก็ให้เราพิจารณาอาการทุกขเวทนาไปดูว่ามันจะเกิดดูว่ามันจะดับยังไง อย่าไปยินดีร้ายกับมันรู้ก็รู้อย่างเฉยๆรู้แบบ ธรรมชาติ ถ้าเราไปยินดีร้ายกับมันเราไม่มีสติรู้ทัน ตัวสังขารนี่แหละที่มันจะไปปรุงแต่งเพราะว่ามีวิญญาณธาตุไปตั้งอาศัยมันก็จะเกิดอกุศลกรรมพาให้เกิดโทสะ หงุดหงิดขุ่นเคืองใจเกิดขึ้น ก็ให้เรา พิจารณาดูลมหายใจเข้าออกไปลมหายใจเข้าออกสั้นให้เรามีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวให้เรามีสติรู้ รู้แจ้งชัดอย่างเป็นธรรมชาติ การปฏิบัติธรรมมันต้องไม่ฝืนตัวเอง อาการทุกขเวทนานั้นนะมันก็อยู่ได้ไม่นานนะมันก็ดับไป เกิดไปตลอดนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ขณะนั้นเรานั่งไปนั่งไปสักพักหนึ่งใจเราก็ไม่ได้คิดอะไร จิตใจเรามันก็จะเริ่มตั้งมั่นแล้ว นักปฏิบัติธรรมบางคนก็จะน้ำตาไหลซาบซ่าภายในกายภายในใจเกิดขึ้น เย็นตัวเบาเบาขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเรียกว่าอาการของการเข้าไปถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นอารมณ์ปิติเป็นอารมณ์สุข เกิดวิตกวิจารพิจารณาคำบริกรรมโดยอัตโนมัติเอง มันเป็นอารมณ์ที่มั่นคงแล้ว เข้าไปสู่ในอารมณ์ของเริ่มเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิแล้ว เป็นมั่นคงไม่มีอารมณ์อื่นนำมาแทรกมาแซงแล้ว เรียกว่าเอกคตาปฐมฌานเกิดขึ้น ประมาณนี้ แล้วเรามองเห็นการเกิดการดับของไตรลักษณ์เนี่ยปัญญาในทางธรรมมันก็จะเกิด นำไปสู่เพื่อเผากิเลสนำไปสู่การละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะ แก้กรรมให้หมดทันทีในชาติปัจจุบันนี้ สาธุเจริญพร